คำยืนยันจากหลวงปู่มั่น ว่าพระแก้วมรกตเลือกประเทศไทย ด้วยเหตุผลสามข้อ ผลคือประเทศไทย ไม่ว่างพระอริยบุคคล และประเทศไม่มีภัยสงคราม วัดพระแก้วมรกตทำไมไม่มีพระสงฆ์ หลวงปู่มั่นเคยบอกไว้ เรื่องนี้เกิดขึ้น เมื่อครั้งท่านพระอาจารย์มั่น พักที่วัดป่าบ้านหนองผือ พระอุปชาอุ่น พระครูบริบาลสังฆกิจ วัดอุดมรัตนาราม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ได้ไปกราบนมัสการฟังเทศน์ และได้นำรูปพระแก้วมรกตขนาด ยี่สิบ นิ้ว เป็นภาพพิมพ์ใส่กรอบไปถวายท่านพระอาจารย์มั่น แต่ดูท่านจะลืมทำความสะอาด เพราะมีฝุ่นจับอยู่ ท่านพระอาจารย์มั่น ก็น้อมรับด้วยความเคารพ หลังจากท่านอุปชาอุ่นลงลา จากกุฏิไปแล้ว ท่านพระอาจารย์ได้ทำความสะอาด โดยนำผ้าสงน้ำของท่านมาเช็ดถู ผู้เล่าถึงเหตุการณ์นี้หลวงตาทองคำ ที่อยู่ด้วยกับพระอาจารย์มั่น เอาผ้าเช็ดพื้น จะเข้าไปช่วยทำความสะอาดด้วย เพราะเห็นว่าผ้านั้นยังสะอาดอยู่ ท่านพระอาจารย์มั่น หันมาเห็นเข้าพูดว่า อะไรกัน นั่นรูปพระพุทธเจ้าแท้ๆ ยังเอาผ้าเช็ดพื้นมาถูได้ ผู้เล่าถึงกับสะดุ้งไปทั้งตัว เพราะความโง่เขลาเบาปัญญาอ่อน ท่านพระอาจารย์มั่น ก็เลยทำความสะอาดเอง เสร็จแล้วก็มีเพื่อนภิกษุทยอยกันขึ้นไป รวมทั้งท่านอาจารย์วิริยังด้วย ท่านอาจารย์มั่นเลยเทศถึงความมหัศจรรย์ของพระแก้วมรกต ท่านว่าพระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ในประเทศใด ประเทศนั้นจะไม่ว่างจากอริยบุคคล พระอริยบุคคลมีอยู่ในประเทศใด ประเทศนั้นจะไม่ชิบหายด้วยภัยแห่งสงคราม การเสด็จไปสู่สถานที่ต่างๆของพระแก้วมรกตนั้น จะไปประดิษฐานที่ใด มีปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งในสามข้ออย่างคือ หนึ่ง เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา สอง เกิดกาลิยุคในประเทศนั้น และสามด้วยความรัก และท่านยังบอกอีกว่า วัดพระแก้วมรกตนี้เป็นวัดพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะ พระสงฆ์อยู่ไม่ได้ เพราะพระสงฆ์มาจากตระกูลต่างๆทั้งหยาบทั้งละเอียด ไม่รู้พุทธอัธยาศัย พุทธธรรมเนียม เพราะพระพุทธเจ้าเป็นทั้งกษัตริย์ และผู้สุขุมาลชาติ เมื่อพระสงฆ์ไม่รู้พุทธธรรมเนียม ถ้าไปอยู่ก็มีแต่บาปกินหัว ผู้รู้ทั้งพุทธอัธยาศัย และพุทธธรรมเนียมแล้ว มีพระมหากษัตริย์องค์เดียวเท่านั้น ครั้งพุทธกาล ก็มีพระเจ้าพิมพิสารเท่านั้นทรงรู้ แต่ของไทย คือพระมหากษัตริย์ทรงรู้มาแล้ว ได้ทรงสร้างวัด ถวายจำเพาะพระแก้วเท่านั้น พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ เป็นหน่อเนื้อพุทธางกูล คือจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในกาลข้างหน้า ต่างแต่ว่าวาสนาบารมีมากน้อยต่างกันเท่านั้น ท่านจึงทรงรู้พุทธอัธยาศัยเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้า ผู้ใดย่างกรายเข้าสู่วัดพระแก้ว เป็นบุญทุกขณะที่อยู่ในบริเวณวัด แม้แต่ชาวต่างชาติมีโอกาสเข้าไป ในบริเวณวัดพระแก้ว จะด้วยศรัทธาหรือไม่ก็ตาม ก็ได้เข้ามาสู่วงพระพุทธศาสนาโดยปริยาย หรือจะบังเอิญก็แล้วแต่ สามารถเป็นนิสัยให้เข้ามาได้ต่อไป จะสามารถมาเกิดเป็นคนไทย สืบต่อบุญบารมีสำเร็จมรรคผลได้ ความมหัศจรรย์ของพระแก้วมรกต เทวดาช่วยกันสร้าง คำรับรองจากหลวงปู่มั่น พระแก้วมรกตอยู่ในประเทศใด จะส่งผลมงคลแบบนี้ คำบอกเล่าของหลวงปู่มั่น เรื่องประวัติความเป็นมาของพระแก้วมรกต เรื่องนี้ อาจถูกปฏิเหตุเกิดขึ้นเมื่อครั้งพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านพักอยู่วัดป่าบ้านหนองผือ พระอุปัชฌาย์อุ่น วัดอุดมรัตนาราม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ได้ไปกราบนมัสการฟังเทศน์ พระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ในประเทศใด ประเทศนั้นจะไม่ว่างจากพระอริยบุคคล พระอริยบุคคลมีอยู่ในประเทศใด ประเทศนั้นจะไม่ชิบหายด้วยภัยแห่งสงคราม ท่านพระอาจารย์มั่นเล่าว่า พระแก้วมรกตหล่อที่ลังกาทวีป ผู้เป็นประธานหล่อ คือพระจุลนาคเถระเป็นชาวลังกา หล่อเมื่อศาสนาล่วงมาได้สามร้อยปี ส่วนแก้วนั้นท่านเล่าเชิงปาฏิหาริย์ พอเริ่มจะหล่อไม่ได้ตั้งใจจะเอาแก้วมรกต เพราะเป็นของหายาก บอกบุญตามแต่ศรัทธา จะเป็นแก้วอะไรก็ได้ ร้อนถึงพระอินทร์อยู่บนสวรรค์ มาอาสาเป็นช่างหล่อ และพระองค์มีแก้วอยู่ดวงหนึ่ง ขออนุโมทนาเป็นกุศลด้วย พระอินทร์ไม่ได้เป็นช่าง แต่ช่างก็คือเทพบุตร ชื่อวิษณุกรรม ส่วนแก้วก็ไม่ใช่ของพระอินทร์ แต่เป็นแก้วอยู่ในถ้ำจิตกูฏ หรืออินทสานิละ ผู้เล่าไม่มั่นใจ ร้อนถึงพระอินทร์อยู่บนสวรรค์ พระองค์มีแก้วอยู่ดวงหนึ่ง ขออนุโมทนาเป็นกุศลด้วย ช่างหล่อคือเทพบุตร ชื่อวิษณุกรรม ท่านพระอาจารย์ท่านเล่าว่า เป็นแก้วหน่อเนื้อพุทธางกูลประจำภัทรกัป เหลืออยู่สองลูก มียักษ์รักษา พระอินทร์ไปขอแก้วดวงใหญ่ ซึ่งสุกใสกว่าจากยักษ์ตนนั้น แต่ยักษ์ไม่ให้บอกว่าไม่ใช่เจ้าของ จึงให้ดวงแก้วดวงเล็กมา วิษณุกรรมนำมาหล่อเป็นผลสำเร็จ แต่ยังมีแก้วเหลือค้างอยู่ ที่เรียกว่าแก้วก้นเตา เผาอย่างไรก็ไม่ละลาย พระจุลนาคเถระจึงอธิษฐานบรรจุไว้ใต้ฐาน ปรากฏว่าเป็นกระปุก กระปะ ไม่เรียบ หล่อเสร็จมีการสมโภช ท่านจุลนาคเถระได้อธิษฐานอัญเชิญ พระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานห้าแห่ง การเสด็จไปสู่สถานที่ต่างๆของพระแก้วมรกตนั้น มีปัจจัยสามอย่าง คือเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา เกิดกาลยุคในประเทศนั้น และด้วยความรัก วิษณุกรรมนำมาหล่อเป็นผลสำเร็จ แต่ยังมีแก้วเหลือค้างอยู่ที่เรียกกันว่าแก้วก้นเตา เผาอย่างไรก็ไม่ละลาย พระจุลนาคเถระอธิษฐานบรรจุไว้ใต้ฐาน หลังจากหล่อเสร็จมีการสมโภช ได้อธิษฐานอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐาน และมีอีกเรื่องหนึ่ง ของหลวงปู่บุตรดา ท่านพูดเรื่องสมเด็จพระเทพ ทรงทำนุบำรุงพระแก้วมรกตมาหลายภพชาติ ชมพระแก้วมรกตที่สมเด็จพระเทพจัดสร้าง หลวงปู่บุตรดาถาวโรวัดกลางชูศรี พระอริยะชื่อดังของเมืองไทย ที่แม้แต่องค์หลวงปู่ชาวัดหนองป่าพง พระเถระที่ปกติ ไม่สรรเสริญพระองค์ไหนง่ายๆ ในวันหนึ่งเมื่อท่านทราบว่าหลวงปู่บุตรดา นั่งอยู่บนรถบัส ท่านถึงพูดกับลูกศิษย์ว่า ไม่ให้ท่านลงมานะ เราจะขึ้นไปกราบหลวงปู่บุตรดาบนรถเอง แล้วท่านก็ขึ้นไปนั่งกราบทั้งไหว้ทั้งกราบ อย่างเคารพและเรียบร้อยที่สุด หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ท่านเคยบอกให้ลูกศิษย์ไปกราบหลวงปู่บุตรดา ตั้งแต่ที่ท่านยังอยู่ที่วัดอาวุธฝั่งธนกทม โดยให้เหตุผลว่า รีบไปกราบท่านนะหลวงปู่องค์นี้ท่านเป็นพระทองคำ ท่านจะไม่มาเกิดอีกแล้วนะ และยกย่องหลวงปู่บุตรดาอีกหลายครั้ง หลวงปู่บุตรดามีความผูกพันกับพระอริยะชื่อดัง ในเมืองไทยหลายรูป โดยเฉพาะครูบาอาจารย์สายพระป่า อีกทั้งยังมีพลังจิตอันเข้มแข็ง เป็นที่ยอมรับในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาทั่วไป โดยเฉพาะสิ่งที่ติดเป็นวาสนาบารมีเฉพาะตนของหลวงปู่เอง เกี่ยวกับการระลึกชาติ ได้ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก นอกจากนั้นแล้วท่านยังเคยได้กล่าว ถึงอดีตชาติของสมเด็จพระเทพ ซึ่งมีบันทึกไว้ในหนังสือประวัติและปฏิปทาของหลวงปู่ ทั้งนี้จากประวัติและปฏิปทา ของหลวงปู่บุตรดาถาวโร มีความตอนหนึ่งได้กล่าวถึงเรื่องราวความผูกพัน ในสมเด็จพระเทพและพระแก้วมรกตไว้ว่า สมเด็จพระเทพเสด็จตรวจตราการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระแก้ว ตอนนั้นหลวงปู่อาพาธอยู่ที่โรงพยาบาลวชิระ ในวันนั้นสมเด็จพระเทพ เสด็จมาเยี่ยมเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับลดาวัลย์ เจ้าจอม ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้ารัชกาลที่ห้า และเมื่อทรงทราบว่าหลวงปู่อาพาธอยู่ที่โรงพยาบาลวชิระด้วยกัน พระองค์ท่านจึงได้เสด็จมาเยี่ยมอาการของหลวงปู่บุตรดา และเมื่อเสด็จมาถึง ก็ทรงประทับที่พื้นข้างๆเตียงของหลวงปู่ ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ได้จัดพระแก้วเก้าอี้ถวาย ก็ไม่ทรงประทับ หลังจากเสด็จกลับแล้ว หลวงปู่ท่านพูดว่า สมเด็จพระเทพ ท่านทรงดูแล อุปถากพระแก้วมรกตมาหลายชาติแล้ว มาชาตินี้พระองค์ท่าน ก็มาทรงอุปถากพระแก้วมรกตอีก พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวไทย ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว ในพระบรมมหาราชวัง กรุงเทพมหานคร พระแก้วมรกต เป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักจากหยกอ่อนในไฟสีเขียวดังมรกต เป็นพระพุทธรูป สกุลศิลปะก่อนเชียงแสน ถึงศิลปะเชียงแสน หลักฐานที่ตรงกัน ระบุว่าพบครั้งแรก ประดิษฐานอยู่ในวัดเจดีย์วัดป่ายะ ตำบลเวียง เมืองเชียงราย ปัจจุบันคือวัดพระแก้วเชียงราย อำเภอเมืองเชียงราย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ฟ้าได้ผ่าลงองค์พระเจดีย์จนพังทลายลง จึงได้พบพระพุทธรูป พอกปูนลงรักปิดทอง จึงได้นำไปไว้ในวิหารต่อมา ปูนบริเวณพระนาสิกเกิดกระเทาะออก เห็นเป็นเนื้อมรกต จึงกระเทาะปูนออกทั้งองค์ เห็นเป็นเนื้อหยกสีมรกตทั้งองค์ สมเด็จพระเทพ เป็นองค์ประธานที่ปรึกษาการสร้างเครื่องทรงพระแก้วมรกต เครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทั้งสามฤดู กรมธนารักษ์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าให้นำออกจัดแสดง ณ ศาลาเครื่องราชอิสริยยศ และเหรียญกษาปณ์ไทย ภายในพระบรมมหาราชวัง ระหว่างที่รอการผลัดเปลี่ยนตามฤดูกาล ซึ่งเครื่องทรงทั้งสามฤดูเริ่มมีสภาพชำรุดไปตามกาลเวลา เนื่องจากมีอายุกว่า สองร้อย ปี และในโอกาสฉลองสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี สำนักพระราชวังได้ทำการบูรณะซ่อมแซม เครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทั้งสามฤดู ในส่วนที่ชำรุด และได้มีการใช้ต่อเนื่องมาโดยตลอด จึงทำให้เครื่องทรงชำรุดมากขึ้น ต้องทำการซ่อมแซม แต่ด้วยเป็นศิลปะโบราณวัตถุ ที่มีลวดลายละเอียดอ่อนบอบบาง และเป็นฝีมือช่างโบราณ ช่วงสมัยปลายกรุงศรีอยุธยา ต่อกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น จึงทำให้ไม่สามารถหาช่างฝีมือ มาซ่อมแซมให้เหมือนเดิมได้ กรมธนารักษ์ จึงได้ปรึกษากับเลขาธิการพระราชวัง ผู้เชี่ยวชาญและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง พิจารณาเห็นว่าควรดำเนินการจัดสร้างเครื่องทรงชุดใหม่ขึ้นทดแทน เพื่อใช้ประกอบพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรง ตามฤดูตามโบราณราชประเพณี และถวายเป็นพุทธบูชา รวมทั้งเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสมหามงคล พระราชพิธีกาญจนาภิเษก จึงได้นำความขึ้นกราบบังคมทูล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เพื่อขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต จัดสร้างโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ดำเนินการได้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และในการจัดสร้างกรมธนารักษ์ ได้กราบบังคมทูลเชิญ สมเด็จพระเทพ เป็นองค์ประธานที่ปรึกษา ในโอกาสนี้ได้เปิดโอกาสให้ประชาชน ได้บริจาคทรัพย์เพื่อร่วมสร้าง เครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรด้วย การจัดสร้างได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนแล้วเสร็จ ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยเครื่องทรงฤดูหนาว ดำเนินการจัดสร้างแล้วเสร็จเป็นอันดับแรก และนำขึ้นทูลเกล้าถวาย วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เครื่องทรงฤดูร้อน ทูลเกล้าถวาย วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ และเครื่องทรงฤดูฝน ทูลเกล้าถวายวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ สำหรับเครื่องทรงชุดเดิม ได้รับการเก็บรักษาไว้เป็นโบราณวัตถุอันล้ำค่า และจัดแสดงอยู่ณพิพิธภัณฑ์ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และเครื่องทรงชุดใหม่ ชุดใดที่มีได้ทรง และจะเก็บรักษาและจัดแสดงไว้ ที่ศาลาเครื่องราชอิสริยยศ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ และเหรียญกษาปณ์ไทย ในพระบรมมหาราชวัง เพื่อให้ประชาชนได้ชื่นชม ซึ่งเปิดให้บริการทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ ยกเว้นวันที่มีพระราชพิธี พระแก้วมรกตสามฤดู เนื้อนวโลหะที่ระลึก สมเด็จพระเทพ ปลุกเสกวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของ บทความ และที่มาเนื้อหาข้อมูล เว็บพลังจิต